อิคานิตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปรินิพพานโตปัฏฐายะ สัตถีสังวัชรุตตระปัญจสตาธิกานิทเวสังวัชระสหัสสานิปฏิกันตานิปัจจุปันนกาลวเสนะ โอทะปัทมาสสะ สัตมังทินังวารวเสนะปะนะคลุวาโลโหติเอวังตัสสะภะคะวะโต ปรินิพพานาสาสนายุกาลคณนา สัลเลขตัพพาติ สุภมัสดุพระพุทธศาสนายุกาล จำเดิมแต่วันเสด็จดับขันธปรินิพพาน แห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น บัดนี้ล่วงแล้วได้ สองพันห้าร้อยหกสิบ พรรษา ปัจจุบันสมัย กันยายนมาส สุรทินที่เจ็ด พฤหัสบดีวาน พระพุทธศาสนายุกาลจำเดิมแต่วันเสด็จดับขันธปรินิพพาน แห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น มีนัยยะอันจะพึงกำหนดนับด้วยประการฉะนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิ อัฏฐปุริสปุคคลา เอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ เอวังอริยสังฆคุณาอนุสริตัพพาติ นวโลกาสบัดนี้จักได้แสดงพระธรรมเทศนาในสังฆคุณกถาพรรณนาคุณแห่งพระอริยสงฆ์ สาวกของพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นแนวทางแห่งการประพฤติปฏิบัติ ตามหลักศาสนธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนา จักได้ดำเนินชีวิตด้วยสัมมาปฏิบัติ ตามสมควรแก่ฐานะภาวะแห่งเรา เราพุทธบริษัททั้งหลาย ตามเขาแห่งพระธรรมเทศนา ซึ่งปรากฏในสังฆคุณกถา บทอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสะว่า คำว่าอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสะ เป็นสังฆคุณข้อสุดท้ายในสังฆคุณทั้งเก้ามีความหมายว่า พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นเนื้อนาบุญอันยอดเยี่ยมของโลก ธรรมดาชาวโลกผู้ต้องการบุญ ย่อมบริจาคทานแก่ปฏิคาหกผู้มีคุณสมบัติคุณธรรม พอที่จะทำให้ทานที่เขาบริจาค มีผลมีอานิสงส์มาก บรรดาบุคคลเหล่านั้น พระสงฆ์ได้ชื่อว่าเป็นเนื้อนาบุญอันยอดเยี่ยม ไม่มีเนื้อนาบุญอื่นจะยิ่งไปกว่า เนื่องด้วยการปฏิบัติของท่าน ทำให้ท่านเป็นยอดแห่งปฏิคาหก คือผู้รับการบริจาค เพราะท่านสมบูรณ์ด้วยคุณทั้งเก้า คือ หนึ่ง สุปฏิปันโน เป็นผู้ปฏิบัติดีงามตามพระธรรมวินัยที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว สอง อุชุปฏิปันโน เป็นผู้ปฏิบัติตรง ปฏิบัติตามทางสายกลางได้แก่มรรคมีองค์แปด สาม ญายะปฏิปันโน เป็นผู้ปฏิบัติเพื่อรู้เพื่อพระนิพพาน สี่ สามีจิปฏิปันโน เป็นผู้ปฏิบัติสมควรปฏิบัติชอบ ห้า อาหุนโย เป็นผู้ควรแก่ของคำนับ ควรแก่ของที่เขานำมาบูชา หก ปาหุนโย เป็นผู้ควรแก่การต้อนรับ ควรแก่ของที่เตรียมไว้ต้อนรับ เจ็ด ทักขิไณยโย เป็นผู้ควรแก่ทักขิณา คือของทำบุญเพื่อประโยชน์สุขแห่งชนผู้ละจากโลกนี้แล้วไปสู่ปรโลก อัญชลีกรณีโย เป็นผู้ควรแก่การนอบน้อม ควรจะประนมมือไหว้ เก้า อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสะ เป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีเนื้อนาบุญอื่นยิ่งไปกว่า ท่านที่สมบูรณ์ด้วยคุณทั้งเก้านี้ ท่านล้วนเป็นพระอริยะทั้งสิ้น เป็นผู้ที่สามารถจะยังบุญกุศลให้เกิดขึ้นแก่โลกได้อย่างดีที่สุด ซึ่งเปรียบเหมือนนาที่ดี ซึ่งจะก่อให้เกิดข้าวงอกงามมาก คุณสมบัติของพระอริยบุคคลทั้งเก้าประการ ดังที่ได้แสดงมานี้ เป็นเรื่องที่ควรจะคิดให้ละเอียด โดยเฉพาะคือ ต้องพิจารณาให้เห็นแจ้งว่าเพราะอะไร ท่านจึงเป็นบุคคลที่สมควรแก่ของที่นำมาบูชา หรือเป็นแขกที่ใครๆจะพึงต้อนรับอย่างนี้เป็นต้น และจะต้องเข้าใจให้ดีว่า คุณสมบัติของพระอริยบุคคลนั้นเป็นหลักสากล เพราะใครก็ตามถ้าหากว่าได้เรียนรู้ถึงชีวิตของพระอริยบุคคลให้เข้าใจอย่างถ่องแท้แล้ว ทุกคนที่เข้าใจก็จะมีความเห็นตรงกันว่า ท่านเป็นบุคคลที่สมควรแก่ของที่จะนำมาบูชา เป็นบุคคลที่สมควรที่ใครๆจะพึงให้ความเคารพ ทั้งนี้ก็เพราะบุคคลที่ปฏิบัติดี ปฏิบัติตรง ปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้น และตั้งตนไว้ในฐานะอันเหมาะสมเสมอนั้น ย่อมเป็นบุคคลที่เป็นประโยชน์ต่อโลกอย่างแท้จริง และไม่ว่าคนชาติไหนนับถือศาสนาอะไร ก็ต้องการบุคคลที่ประพฤติตนเช่นนี้ทั้งนั้น พระอริยบุคคลทุกองค์ ถ้าหากใครได้รู้จักได้ใกล้ชิด ได้มีโอกาสถวายสิ่งของแก่ท่าน ทุกคนจะไม่ผิดหวัง เพราะท่านจะไม่ทำให้ใครเกิดความเสียหาย หรือเกิดความเดือดร้อนแต่ประการใด ตรงกันข้าม มีแต่จะทำให้ผู้ที่เข้ามาเกี่ยวข้องมีความสุข และมีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้น เพราะท่านเป็นบุคคลตัวอย่างที่ดำเนินชีวิตถูกทาง ส่วนคนในโลกส่วนมาก ล้วนแต่ดำเนินชีวิตผิดทาง และทางที่ว่านี้ หมายถึงทางที่จะนำไปสู่ความพ้นทุกข์ และทางแห่งความพ้นทุกข์นั้นก็มีอยู่ทางเดียว คือมรรคมีองค์แปด เพราะฉะนั้นตราบใดที่เรายังไม่ปฏิบัติมรรคมีองค์แปด เราก็จะไม่มีทางพ้นทุกข์ได้เลย และการที่จะปฏิบัติตามมรรคมีองค์แปดนั้น ก็เป็นสิ่งที่ทำได้ยาก แต่ก็ไม่เกินวิสัย ถ้าหากผู้ใดได้โอกาส มีโอกาสได้ใกล้ชิดกับพระอริยบุคคล ผู้นั้นก็จะเกิดความเลื่อมใสในปฏิปทาของท่าน และจะเป็นเหตุให้ปฏิบัติตามได้โดยไม่ยาก ทั้งนี้ก็เพราะท่านเป็นบุคคลที่จะทำให้ผู้ที่พบเห็นท่านเกิดความศรัทธา ความเชื่อภาษาทะ ความเลื่อมใสได้ง่าย แต่ทั้งนี้ไม่นับบุคคลบางประเภท ที่ถึงแม้จะเข้าใกล้ท่าน ได้พบเห็นท่าน ได้ฟังธรรมจากปากคำของท่าน แต่เพราะเหตุที่พื้นฐานทางจิตใจของบุคคลประเภทนี้ต่ำเกินไป จนกระทั่งไม่สามารถจะมองเห็นความดีในตัวท่านได้ ซึ่งในเมื่อมองไม่เห็นก็เป็นของธรรมดาอยู่เอง ที่จะไม่เกิดความรู้สึกว่าท่านเป็นบุคคลที่สมควรจะได้รับของที่เขานำมาบูชา หรือเป็นแขกที่มีเกียรติอย่างสูง ที่สมควรจะให้การต้อนรับอย่างดี ดังนั้นคุณคือความดีของท่าน จึงเป็นสิ่งจำเป็นมากสำหรับชาวโลก ถ้าหากเราไม่มีโอกาสได้พบกับคนที่ปฏิบัติดีปฏิบัติตรงจริงๆ ศรัทธาที่มีต่อความดีก็ยากที่จะเกิด แต่หากเราได้พบกับพระอริยบุคคลจริงๆ เราก็จะทำความดีได้โดยไม่ยาก ทั้งนี้ก็เพราะความ ประพฤติที่ดีงามของพระอริยบุคคลนั้น ย่อมจะจูงใจให้บุคคลที่ใกล้ชิดกับท่าน เกิดศรัทธาในอันที่จะปฏิบัติความดีได้ง่ายขึ้น การมีศรัทธาต่อความดี ศรัทธาต่อคนที่ประพฤติดี เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับมนุษยมนุษยชาติ เพราะโดยธรรมดา ถ้าหากคนเราไม่มีศรัทธาต่อความดีแล้ว เราก็จะไม่มีทางที่จะประพฤติตัวตนเป็นคนดีได้เลย และในบรรดาบุคคลซึ่งจะเป็นที่ตั้งแห่งศรัทธานั้น ย่อมจะไม่มีใครที่จะเป็นได้ดีเท่ากับพระอริยบุคคล ขอท่านทั้งหลายโปรดศึกษาคุณสมบัติทั้งทั้งสี่ประการข้างต้นให้เข้าใจแจ่มแจ้งอีกครั้ง แล้วก็จะมองเห็นได้เองว่า ถ้าหากในโลกไม่มีคนดีอย่างพระอริยบุคคลเกิดขึ้นในโลกแล้ว ก็เป็นการยากจริงๆ หรือว่าเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะชักจูงคนส่วนใหญ่ให้หันมานิยมในทางความดี เหตุการณ์ทุกวันนี้ที่มีแต่ความเสื่อมโทรมในด้านศีลธรรม ก็เนื่องจากคนส่วนมากพบแต่คนไม่ดี ทัศนะในการดำเนินชีวิตจึงผิดไป อนึ่ง การที่เราท่านทั้งหลายจะมีโอกาสได้ใกล้ชิดกับพระนั้น โดยธรรมดาจะต้องมีอะไรเป็นสื่อกลางสำหรับสร้างความสัมพันธ์ระหว่างท่านกับเรา ถ้าไม่เช่นนั้นแล้ว เราก็จะไม่มีโอกาสได้เข้าใกล้ชิดท่าน เพราะฉะนั้น ในเมื่อมีสิ่งของอะไรนำไปถวายท่าน หรือบางครั้งไปปรึกษา ไปนิมนต์ท่านมาที่บ้าน หรือพบปะก็แสดงความเคารพ การกระทำต่างๆเหล่านี้ ล้วนแต่เป็นการสร้างความสัมพันธ์ ระหว่างท่านกับเราให้สนิทสนมยิ่งขึ้น และในเมื่อมีความสนิทกับท่าน เกิดศรัทธาปสาทะในตัวท่านแล้ว เราก็จะกลายเป็นคนที่ได้ชื่อว่า รู้จักบูชาสิ่งที่ควรบูชา และจะมีกำลังใจในอันที่จะทำความดีอยู่เสมอ ด้วยเหตุนี้เอง ท่านจึงได้ชื่อว่าอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสะ เป็นเนื้อนาบุญอันยอดเยี่ยมของโลก อย่าลืมว่าคำว่าบุญหมายถึงคุณธรรมหรือความดีต่างๆ ที่มีอยู่ในจิตใจของคนเรา อันหนึ่งคนส่วนมากมักจะเข้าใจในสังฆคุณข้อสุดท้ายนี้ แต่ในแง่ที่ว่าถ้าผู้ใดได้บริจาคทานในพระอริยบุคคล เขาก็จะได้บุญมากมาย ซึ่งบุญที่ว่านี้ หมายถึงจะทำให้เขาเกิดมาร่ำรวย ได้เป็นใหญ่เป็นโต มีความสุขความเจริญมาก แต่ความเป็นจริง ถึงแม้เราจะไม่ได้ถวายอะไรแก่ท่าน แต่เราก็มีความเลื่อมใสในตัวท่าน จากความเลื่อมใสนี้เอง จะเป็นเหตุที่ทำให้ความดีต่างๆ ในจิตใจของเราเจริญงอกงาม เช่นจะทำให้ความเมตตากรุณา ความขยัน ความอดทน ความกล้าหาญ ตลอดถึงความรอบรู้ ความเฉลียวฉลาดของเราสูงขึ้น อย่างนี้ก็เรียกได้ว่า เรียกว่าได้บุญมาก เพราะฉะนั้นจึงไม่ควรคิดแต่ในแง่เดียวที่ถือกันว่า ถ้าเราบริจาคทานให้แก่คนทุศีล หรือคนที่มีความประพฤติไม่ดี จะทำให้ได้อานิสงส์น้อย แต่ตรงกันข้าม ถ้าเราได้มีโอกาสได้บริจาคทานให้กับพระอริยบุคคล สิ่งของที่ถวายท่าน แม้จะเป็นเพียงสิ่งเล็กน้อย แต่ก็จะได้อานิสงส์มากมาย ซึ่งความเชื่อดังกล่าวมานี้ แม้จะเป็นความจริง แต่เราก็ไม่ควรจะเข้าใจในเรื่องนี้แคบไป คือไปเข้าใจแต่ในแง่ที่ว่า เมื่อเราได้บริจาคทานให้กับพระอริยบุคคลแล้วได้บุญมากนั้น หมายถึงจะทำให้เราร่ำรวยมากยิ่งขึ้นอะไรทำนองนี้ ยังมีอีกแง่หนึ่งที่ควรจะคิดก็คือ เพราะเหตุที่พระอริยบุคคลนั้นมีทั้งพระและฆราวาส มีทั้งเด็กและผู้ใหญ่ มีทั้งหญิงและชาย เพราะฉะนั้น คำว่าหมู่แห่งสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นเนื้อนาบุญอันยอดเยี่ยมของโลกนั้น ย่อมหมายถึงดังนี้ด้วยคือ สมมุติว่าท่านเป็นครูก็จะทำหน้าที่ครูได้ดีมาก คือสามารถที่จะให้ความรู้แก่ศิษย์ได้อย่างดี และสามารถที่จะแนะนำสั่งสอนศิษย์ให้เป็นคนดีได้ง่ายด้วย ครูที่เป็นอริยะแม้เพียงหนึ่งคน เมื่อเกิดขึ้นในถิ่นไหน ก็ย่อมจะทำให้คนทั้งหลายในถิ่นนั้น กลายเป็นคนดีได้มากมาย และในทำนองเดียวกัน ถ้าท่านเป็นนายแพทย์ เป็นพ่อค้า หรือเป็นอะไรก็ตาม ท่านก็สามารถที่จะยังประโยชน์และความสุขให้เกิดขึ้นแก่คนทั้งหลายได้มากมาย เช่นสมมุติว่า ในโรงเรียนแห่งหนึ่งมีครูที่เป็นอริยบุคคล นักเรียนในโรงเรียนนั้นจะได้รับผลดีมากมายสักเพียงไร ในเมื่อเทียบกับโรงเรียนอื่นๆ ซึ่งมีครูเป็นปุถุชน ถึงแม้จะมีความสามารถสูง แต่คุณธรรมไม่สูง ใครจะเป็นบุคคลที่ทำประโยชน์ได้มากกว่ากัน ในทำนองเดียวกัน ในโรงพยาบาลหรือในสถานที่ราชการ หรือในวงงานใดๆก็ตาม ถ้ามีพระอริยบุคคลอยู่ในที่นั้นๆ ประโยชน์ที่จะเกิดขึ้น รวมทั้งความ ความดีต่างๆ ที่คนอื่นจะได้รับนั้นจะต้องมีมากกว่าคนธรรมดาอย่างแน่นอน และด้วยเหตุนี้เอง ท่านจึงได้ชื่อว่าเป็นเนื้อนาบุญอันยอดเยี่ยมของโลก และที่สำคัญที่สุดก็คือ การที่คนเราจะพ้นทุกข์ได้ ก็ต่อเมื่อจะต้องมีความดีอย่างเพียงพอ และการที่จะมีความดีอย่างเพียงพอนั้น ถ้าไม่ได้อาศัยพระอริยบุคคลแล้ว ความดีที่ว่านั้นก็ไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นได้เลย ฉะนั้นควรที่เราทั้งหลายจะได้ศึกษาสังฆคุณแต่ละข้อข้อให้เข้าใจ และน้อมนำเอาคุณของแต่ละข้อนั้นมาปฏิบัติ ก็จะยังประโยชน์ให้เกิดแก่เราท่านทั้งหลายอย่างมหาศาล อันว่าประโยชน์ที่ได้จากการศึกษาคุณแห่งพระรัตนตรัย คือพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ และพระสังฆคุณนั้น รวมแล้วจะบังเกิดประโยชน์ถึงห้าประการคือ หนึ่ง ทำให้เกิดศรัทธาในพระรัตนตรัยยิ่งขึ้น สอง ทำให้เห็นความสำคัญของพระรัตนตรัยว่า เป็นสรณะอันอุดมทรงคุณค่า หาสิ่งใดมาเปรียบมิได้ สาม ทำให้เชื่อมั่นยิ่งขึ้นว่า พระพุทธเจ้าทรงเป็นอัจฉริยะบุคคลพิเศษ ไม่มีใครเสมอเหมือน ควรแก่การสักการะเทิดทูนบูชาอย่างยิ่ง สี่ ทำให้เกิดความประสงค์ จะพิสูจน์การปฏิบัติตามเพื่อให้เห็นผลด้วยตนเอง ห้า ทำให้เห็นว่าพุทธธรรมเป็นวิทยาศาสตร์ ตั้งอยู่บนพื้นฐานแห่งปัญญา สามารถพิสูจน์ได้ทุกกาลสมัย จากความที่กล่าวมาย่อมแสดงให้เห็นความหมายแห่งพระรัตนตรัย และคุณแห่งพระรัตนตรัยโดยย่อๆได้ดังนี้ พระพุทธเจ้าคือท่านผู้ได้ตรัสรู้ธรรมค้นพบมรรคาแล้ว บำเพ็ญตนเป็นกัลยาณมิตรทรงสั่งสอนธรรม ชี้นำมรรคานั้นแก่ชาวโลก และเป็นแบบอย่างที่ยืนยันถึงความดีงาม ความสามารถสูงสุดที่ฝึกขึ้นได้ในมนุษย์ พระธรรมคือหลักความจริงหลักความดีงาม ที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบ และทรงแนะนำสั่งสอน ซึ่งผู้ศรัทธาพึงเรียนสดับรับเอามาพิจารณาด้วยโยนิโสมนสิการ ให้เข้าใจถูกต้องตามจริงเพื่อจะปฏิบัติให้เป็นมรรคและให้สำเร็จผลต่อไป พระสงฆ์คือหมู่ชนผู้ปฏิบัติตามมรรคและผู้สำเร็จผล ซึ่งผู้ศรัทธามั่นใจว่าเป็นหมู่ชนหรือเป็นสังคมอันประเสริฐ ซึ่งควรสร้างสรรค์ให้เกิดดีขึ้น ซึ่งคนสามารถมีส่วนร่วมได้ด้วยการปฏิบัติตามมรรคและการสำเร็จผลนั้น เริ่มด้วยการปฏิบัติตามลักษณะแบบอย่างที่ปรากฏภายนอก คือวินัย ความสามัคคี และความเป็นกัลยาณมิตรต่อกัน การมีกัลยาณมิตรก็ดี การมีโยนิโสมนสิการธรรมก็ดี การปฏิบัติตามมรรคก็ดี จะเจริญงอกงามได้ผลดีในสังคมที่ดำเนินตามคติแห่งสงฆ์นี้ ดังนั้นพระรัตนตรัยจึงเป็นยอดแห่งธรรมะ คือเมื่อระลึกถึงพระรัตนตรัย ก็เตือนให้เห็น เตือนให้ใช้วิธีที่ถูกต้องในการแก้ปัญหาดับทุกข์ คือทำตามหลักอริยสัจ อย่างน้อยก็จะทำให้หยุดยั้งจากความชั่ว มั่นใจที่จะทำดี หายหวาด หายหวาดกลัวระแวงสงสัย และจิตใจจะเยือกเย็นผ่องใสในเวลานั้นๆ ด้วยความดีดังได้พรรณนามานี้ จึงบังเกิดประโยชน์สุขอย่างนานาประการแก่ชาวโลก ชาวโลกย่อมเจริญด้วยคุณธรรมความดี ด้วยบารมีแห่งพระรัตนตรัยดังกล่าว เพราะเหตุนั้น พระสงฆ์ผู้นับเนื่องในองค์พระรัตนตรัย จึงเป็นเนื้อนาบุญชั้นยอดเยี่ยมของชาวโลกด้วยประการฉะนี้ ในอวสานแห่งพระธรรมเทศนา ด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และด้วยอำนาจแห่งบุญกุศล ที่ท่านสาธุชนได้บำเพ็ญให้เป็นไปแล้ว ขอทั้งหมดนั้นจงเป็นส่วนสามัคคีมีพลานุภาพ ดลบันดาลอภิบาลคุ้มครองท่านทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้เจริญรุ่งเรืองในพระพุทธศาสนา เจริญยิ่งด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธรรมสารสมบัติ มีความประสงค์จำนงหมายในสิ่งใด อันเป็นไปในทางที่ชอบ ขอจงสำเร็จสมความประสงค์ในสิ่งนั้นทุกประการ ได้ชี้แจงแสดงมาในสังฆคุณคถา ข้อที่เก้าว่าด้วย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสะ ก็สมควรแก่เวลา ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้